นั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้า ตอนนี้เราก็จะมาดูวิธีการจับคอร์ดง่ายๆกันก่อนนะคะ คอร์ดแรกที่เพื่อนๆจะได้เรียนกันนะคะ ก็คือคอร์ด C ค่ะ คอร์ด C วิธีการจับก็คือใช้นิ้วชี้นะคะ กดที่เส้น 2 ช่อง 1 นะคะ แบบนี้ แล้วก็ต้องระวังไม่ให้ไปโดนเส้นอื่นด้วยนะคะ แล้วก็นิ้วกลางนะคะ กดที่เส้น 4 ช่อง 2 แล้วก็นิ้วนางกดที่เส้น 5 ช่อง 3 แบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะต้องกางแล้วก็โค้งนิ้วทุกนิ้วนะคะ เพื่อจะระวังไม่ให้ไปโดนที่สายอื่นนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มดีดตั้งแต่เส้นที่ 5 ลงมานะคะ เราจะไม่ดีดที่เส้นที่ 6 เราจะเห็นในตัวอย่างคอร์ดนะคะ ว่าจะมีกากบาทอยู่ที่เส้นที่ 6 นะคะ ก็จะเป็นเสียงคอร์ด C แบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นเสียงที่กังวานใสแบบนี้ก็คือไม่บอดนะคะ ถ้าเกิดเสียงบอดจะเป็นแบบนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ คอร์ดเสียงบอดเนี่ยก็จะเกิดมาจากนิ้วเราไปพลาดโดนเส้นอื่น หรือว่ากดไม่แน่นพอนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆต้องใช้ที่ปลายนิ้วเรากดที่สายสายนั้นจริงๆนะคะ แล้วก็เช็คทีละสายนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้สายมันไปโดนกับนิ้วไปโดนที่สายอื่นนะคะ คราวนี้มาดูคอร์ดต่อไปบ้างค่ะ ก็คือคอร์ด A minor คอร์ด A minor นะคะ นิ้วชี้คล้ายกับคอร์ด C เลยก็คือกดที่เส้น2ช่องถูกแล้วค่ะ เส้น 2 ช่องที่ 1 ค่ะ ส่วนนิ้วกลางนะคะ กดที่เส้นที่ 4 ช่องที่ 2 นะคะ นิ้วนางกดที่เส้นที่ 3 ช่องที่ 2 อยู่ใต้นิ้วกลางนะคะ แล้วก็ระวังสาย E อีกแล้วนะคะ สายล่างสุดสาย E นิ้วชี้อย่าไปโดนนะคะ โค้งๆนิ้วทุกนิ้วเอาไว้ แล้วเราจะเริ่มดีดที่สายที่ 5 นะคะ สายที่ 5 สายที่ 6 ก็จะไม่เล่นอีกแล้วนะคะ เสียงจะเป็นแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆลองทำดูทำได้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปมาดูคอร์ดต่อไปก็คือคอร์ด D minor ค่ะ คอร์ด D minor เปลี่ยนรูปแบบนิดนึง นิ้วชี้อยู่ที่เส้น E นะคะ เส้นที่ 1 ช่องที่ 1 นะคะ แล้วก็นิ้วกลางอยู่ที่เส้นที่ 3 ช่องที่ 2 ค่ะ ส่วนนิ้วนางอยู่ที่เส้นที่ 2 ช่องที่ 3 เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเริ่มดีดคอร์ด D minor ที่เส้นที่ 4 ค่ะ เสียงก็จะใสๆแบบนี้นะคะ ต่อไปก็คือคอร์ด G ค่ะ คอร์ด G ใช้ 3 นิ้วอีกแล้วนะคะ เราจะเริ่มเล่นที่ช่องเฟรตที่ 2 นะคะ ให้นิ้วชี้กดที่เส้นที่ 5 ช่องที่ 2 นิ้วกลางกดเส้นที่ 6 ช่องที่ 3 ค่ะ ส่วนนิ้วนางกดเส้นที่ 1 ช่องที่ 3 ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เราจะดีดทั้งหมด 6 เส้นเลยค่ะ เสียงก็จะมีเสียงเบสด้วยก็จะทุ้มๆนุ่มๆอย่างนี้นะคะ เช็คทีละสายนะคะ ไม่ให้ไปโดนสายอื่น สายตรงกลางปล่อยว่างเอาไว้นะคะ จะเห็นเป็นเลข0แบบนี้ค่ะ